ก่อนอื่นก่อนผมจะโชว์ครับ การแต่งตัวอาจจะ เป็นอุปสรรคในการโชว์สักนิดนึง ผมขอเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วครับชุดไทยครับผม
เดี๋ยว
ครับ
ชุดไทยอะไรเนี่ย
เอาก็เมื่อวานผมมาก็จะหาชุดไทยจะหาอุปกรณ์แต่งจะหาพ็อปลงไปถามคุณพี่วิน คุณพี่วินครับ แถวนี้มีชุดไทยมาครับบอกโอ้ยบ่มีดอกรอบนี่มันโอ้ยดึกแล้วก็บ่มีดอกผมบอกโอ้แล้วผมจะทำยังไงเดี๋ยวผมก็แย่เลยผมบอกโอ้ยจะยากอย่างแล้วมึงก็ใส่ไปซิกางเกงขากล้วยนะชุดไทย
อืม
ร้องเพลงดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผ่านเขาใหญ่มา เห็นควายไล่ขวิดช้าง
เออ
เสียงเปี้ยงป้างข้างคูดูหวาดเสียว ช้างแทงควายตัวเกรงเขม็งเกลียว ควายขวิดช้างเดี๋ยวเดียว เยี่ยวกระเด็น <coughs> ขอร้องเพลงช้างละกันเกี่ยวกับช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆว่าช้างมีเฉียวตายงวงหรือว่าช้างมีหูมีตาช้างช้าง นั่นไง จะบอกแล้วว่าอย่าเล่นมุกนี้ วัยรุ่นงงเลยเห็นไหม วัยรุ่นอยากฟังช้างแบบวัยรุ่นไหมช้างแบบวัยรุ่นครับผมขอช้างวงแคสแล้วกัน
ต้องบอกว่า ครับผม อ่า
ช้างยังช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ตัวโตไม่เบา มีหูมีตาหางยาว ช้างแบบอ๊อฟปองศักดิ์
อ่า อืมตาด้วยตาตา
ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นช้าง เป็นช้างน่ารักจริง นี่มีหูและหางยาว
ตาตา
ขอบคุณมากค่ะโอเค โชว์ควงกระบองเลยแล้วกันมากค่ะโอเค โชว์ควงกระบองเลยแล้วกัน
ปุปปะติ้งทังติ้งทัง ปุปปะปุปปะปุปปะติ้งทังติ้งทัง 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 ตุตะปุปปะปุปปะติ้งทังติ้งทัง ติปะปุปปะปุ
อ่าหล่นไปไหน อ่ะ อ่ะงั้นก็เป็นอุปกรณ์เลยครับ
อุปกรณ์เลยครับ
ผ้าค่ะ
คุณพี่ค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ
อะไร
งูเข้าบ้าน มาแล้วช่วยกันจับแล้ว
ตัวเองงูอะไรล่ะ
ว่ากลัวงูเข้า
เป็นงูอะไรล่ะคะ
งูหัวเท่าเงาหัวทู โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก